กลับมาในช่วงประเด็นเป็นข่าวอย่างที่ผมกับคุณภูผาได้ทราบนะครับว่าหลังจากนี้เองนะครับในวันที่
ครับ
สามถึงหก ที่จะถึงนี้ก็คืออีกไม่กี่วันนะครับท่านผู้ชมเราต้องเตรียมรับตั้งมือตั้งมือตั้งรับคือทั้งปั้นไม้ปั้นมือ
อืม ถูกต้อง
แล้วก็ตั้งรับนะครับในส่วนที่จะเกิดขึ้นอย่าตื่นตระหนกนะครับแต่ให้ตระหนักนะครับในส่วนของวันที่
อืม
สามถึงหก นี้นะครับกรมอุตุนิยมวิทยาออกมาเตือนแล้วนะครับว่าให้เตรียมตั้งรับเรื่องของมวลน้ำครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับมีรายงานออกมานะครับว่าประเทศไทยตอนบนฝนจะเพิ่มขึ้นมีฝนมากขึ้นตอนนี้แน่นอนครับว่าแต่เดิมของเดิมยังอยู่
ครับ
แล้วก็เริ่มระบายจากการน้ำไปสภาพพื้นที่ยังฉ่ำน้ำอยู่นะครับตอนนี้ถ้ามีฝนตกหนักสะสมอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากเพราะว่ามรสุมฤดูฝนเริ่มมีกำลังแรงขึ้นหลายคนพอพูดอย่างนี้นี่เขาก็เขาเรียกว่า
อืม
หวั่นใจเหมือนกันนะเพราะว่ารอบก่อนเนี่ยสิบกว่าวันที่ผมพูดถึงเนี่ยคือแค่ร่องมรสุม
ครับ อืม โอ้โฮ
แต่นี่คือมรสุมที่กำลังก่อตัวขึ้น
ครับ
พัดเข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมทะเลจีนใต้ตอนกลางนะครับหลังจากนี้ครับช่วง สามถึงหก กันยายนนี้ร่องมรสุมกำลังปานกลางจะเลื่อนลงมาพาดในส่วนภาคเหนืออย่างที่ผมได้ทราบและถัดลงมาภาคกลางและถัดไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั่นก็คืออีสานบนนั่นเอง
ครับ
ประเทศไทยก็จะเดินทางเข้าสู่เรียกว่าฝนตกนะฮะทำให้หลายๆพื้นที่เองตกหนักถึงหนักมากในส่วนภาคเหนืออย่างที่ผมได้ทราบคือวันที่สาม สามบวกลบสี่ ห้าเนี่ยเหนือโดนหนักเลยครับแล้วก็ปริมณฑลไล่ไปภาคตะวันออกภาคใต้ก็จะไล่ต่ำลงไปนะครับในตอนนี้เองก็
ครับ อืม
อย่าวิตกกังวลกับ fake news มากนะฮะเพราะบางคนชอบมีเอาเขาเรียกว่าแผนภูมิสามมิติการจำลองในอนาคต
ครับ อืม
มานำเสนอบางสื่อก็นำมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยมีซันซานอยู่ใกล้ๆแล้วแต่เขายังอยู่ที่ญี่ปุ่นนู่นนะฮะ
ครับ ถูกต้อง
ขอให้ผู้ที่เดินทางนะครับหมายถึงว่าคนที่เดินทางไปญี่ปุ่นเนี่ยตรวจสอบสภาพอากาศไปด้วยแต่อย่าเอาแผนภูมิพวกนั้นมาขึ้นชาร์ตแล้วก็ใส่ข้อมูลชุดนี้ไปนะฮะมันดูน่ากลัว
ครับ ครับผม ถูกต้อง